สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 15 พฤษภานะครับ 2568 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่1คันนะครับ 2 คันนะครับ แต่ว่าวันนี้มาอัปเดตราคาก็จะเป็น Honda Giorno 125 นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ ตัว ABS ปี 2025 นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ABS นะฮะดิสเบรกหน้านะฮะแต่ว่าข้างหน้าก็จะมี ABS นะครับสำหรับ Honda Giorno นี่มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะก็จะเป็นรุ่น CBS กับตัว ABS นะครับ ตัว ABS ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะแล้วก็ ปลอกแฮนด์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำใหม่นะฮะปี 2025 เลยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ สีนี้สวยนะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับ 75,900 บาทนะครับ อันนี้คือตัว ABS นะครับ ราคา 75,900 นะครับ ส่วนตัว CBS นะครับ ราคา 71,900 นะครับ อันนี้คือราคาตัวรถนะครับผมนะฮะ สีดำนี่สวยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำนะ สีดำนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 125 cc นะครับ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะ ตัวนี้เครื่อง 4 วาล์วขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของระบบเรือนไมล์นะฮะ เรือนไมล์นี่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็มีระบบ idling stop นะฮะ สตาร์ทด้วย smart key หรือว่ารีโมทนะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ นี่ฮะสวยมากนะสำหรับสีดำด้านนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีด้านนะก็ สีดำนี้สวยมากนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0921577129 นะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดนะครับ 75,900 บาทนะครับสำหรับ Honda Giorno 125 ตัว ABS นะครับ สีดำใหม่นะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับนี่ฮะสีดำใหม่นี่สวยนะครับ ขายดีมากนะครับคันนี้ก็ลูกค้าจองไว้ประมาณ 20 กว่าวันนะครับสำหรับสีดำนะครับ ส่วนสีเทากับสีขาวนะครับ สีนี้ก็น่าจะจองเป็นเดือนนะครับ ช่วงนี้ น้องๆหนูๆนะฮะจะเปิดเทอมนี่สนใจเยอะมากนะครับสำหรับสีขาวกับ สีเทานะฮะแต่ว่าสีดำนี่ลูกค้าจองประมาณ ไม่เกิน 20 วันก็ได้รถนะส่วนสีขาวกับสีเทาก็อาจจะจองนานนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้รถไม่พอขายเลยนะสำหรับ Honda Giorno 125 นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะตัว ABS นะครับ นี่ฮะ สีใหม่ลายใหม่นะครับ แล้วก็ราคาใหม่นะครับ 75,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดนะครับ บัตรใบเดียวนะครับออกได้เลย สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะครับ ออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ หรือว่าจะซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับ 75,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดนะครับ นี่ฮะ U-Box นี่ใหญ่มากนะ ใส่ของได้เยอะนะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบนะครับ นี่ฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำสีนี้สวยมากนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับ ช่วงนี้ราคาก็ยังตึงๆอยู่นะครับ แต่ว่า รถก็ไม่พอขายนะครับสำหรับ Honda Giorno นี่มีมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะครับ ขายดีมากนะครับผมนะ สีเทาสีขาวนี่ขายดีมากนะสำหรับตัว ABS นะครับ ตัวนี้ก็ตัวท็อปเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะหรือว่าถูกใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ 0921577129 นะครับ วันนี้ก็ปล่อย 2 คันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้มาแนะนำก็จะเป็นตัว Honda Giorno 125 ตัว ABS สีดำใหม่ปี 2025 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยซื้อเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะเพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้นะบางร้านก็อาจจะขายแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ก็สามารถเอาราคานี้นะฮะลองไปสอบถามดูหลาย ๆ ร้านก็ได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับผมสวัสดีครับ